กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงวิเคราะห์บอลเต็งอีกเช่นเคยครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่สิบสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของฟุตบอลโลกนะครับ ผมคัดฟุตบอลโลกเน้นๆสี่คู่มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่างเบลเยียมครับพบเอสโตเนียครับ ฝรั่งเศสพบคาซัคสถานมอนเตเนโกรพบเนเธอร์แลนด์ และคู่สุดท้ายครับเวลส์พบเบลารุสครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เบลเยียมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตเนียครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเบลเยียมต่ออยู่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ จะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นเบลเยียมครับชนะไปถึงห้าครั้งยังไม่เสมอเลยและแพ้ให้กับเอสโตเนียแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ในส่วนของการจัดทัพของทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นเบลเยียมครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเอสโตเนียครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ เบลเยียมครับผมคิดว่าน่าจะพาแฟนๆไปถึงฝันได้แบบไม่ยากเย็นครับ ถึงแม้จะขาดหัวหอกตัวความหวังไปถึงสองรายนะตอนนี้ครับ แต่ขุมกำลังเกมรุกที่มีอยู่ก็ยังจะพอฝากความหวังได้ครับ ประกอบกับสถานการณ์ในตารางครับก็ยังต้องการสามคะแนนเพื่อการันตีเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มั่นใจได้ครับว่าพวกเขาเอาแน่ครับแถมเจอกันหนล่าสุดที่บ้านของเอสโตเนียก็เพิ่งบุกเอาชนะได้มาห้าประตูต่อสองครับ มองแล้วครับการกลับมาบู๊ในรังเหย้าตัวเองครั้งนี้ น่าจะไล่ย้ำย้ำแค้นอีกตามเคยครับ เมื่อเทียบจากศักยภาพของขุมกำลังและชื่อชั้นของคู่แข่งแล้ว ยังไงก็ต้องไปที่เบลเยียมสถานเดียวครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าถิ่นเบลเยียมครับสกอร์ที่คาดเบลเยียมชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับเตะเวลาเดียวกันครับ ตราไก่ฝรั่งเศสครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาซัคสถานครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นฝรั่งเศสต่ออยู่สามลูกครับ มาดูในส่วนของสถิติที่เคยพบกันมานะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับเป็นต้นปี เมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาครับ ฝรั่งเศสครับชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ มาดูในส่วน line up ที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นฝรั่งเศสครับจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ และผู้มาเยือนอย่างคาซัคสถานจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ เจ้าถิ่นฝรั่งเศสครับฟอร์มกำลังมาดีสุดๆครับห้าเกมหลังยังไม่แพ้ใครแถมเอาชนะมาแล้วสามเกมติดครับ ส่วนทางคาซัคสถานครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้มาแล้วสองเกมติดแถมยังต้องมาเยือนอีกครับ จากสถิติที่เจอกันมานั้นนะครับก็เป็นฝรั่งเศสที่เหนือกว่าชัดเจนครับ ซึ่งวันนี้ครับราคาบอลเปิดมาให้ฝรั่งเศสต่ออยู่สามลูก ผมมองแล้วไม่ได้แพงอะไรมากครับเชื่อว่าเกมนี้ทัพตราไก่ยำคาซัคสถานในรังของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทัพตราไก่ฝรั่งเศสครับสกอร์ที่คาดฝรั่งเศสชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ขยับมาที่คู่ที่สามของวันนี้เลยนะครับ มอนเตเนโกรครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์ต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองครับเรามาดูในส่วนของสถิติที่เคยพบกันมานะครับคู่นี้ก็พบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ เป็นเมื่อวันที่สี่เดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ ก็ชัดเจนครับเนเธอร์แลนด์เก็บชัยไปได้ครับโดยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วน line up ที่คาดว่าจะลงเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับเจ้าถิ่นมอนเตเนโกรครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ ตอนนี้ครับสถานการณ์ในกลุ่มครับตอนนี้เจ้าถิ่นมอนเตเนโกรครับอยู่อันดับสี่แข่งแปดนัดมีสิบเอ็ดคะแนนครับ ความหวังในการตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ค่อนข้างริบหรี่เลยครับ แต่ก็ยังไม่หมดหวังครับถ้าเกมนี้เก็บชัยชนะได้ครับ แต่ผมมองดูแล้วคงยากครับถ้าดูจากผลงานและทรงบอลตอนนี้ครับ วันนี้ครับต้องรับมือกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าครับเล่นดีกว่าอย่างฮอลแลนด์ครับ ดูแล้วน่าจะรอดยากครับเพราะว่าฮอลแลนด์ก็ต้องเน้นเหมือนกันครับ ถ้าวันนี้ชนะโอกาสเข้ารอบสูงเลยครับ คู่นี้ผมขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างฮอลแลนด์ครับสกอร์ที่คาดฮอลแลนด์ชนะศูนย์ประตูต่อสามครับ และคู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ คู่ที่สี่ครับ เวลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลารุสครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเวลต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองครับ มาดูในส่วนของสถิติที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นเวลครับชนะไปถึงสามครั้งและแพ้ให้แก่เบลารุสแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ในส่วนของการจัดทัพในค่ำคืนวันนี้ครับคาดว่าเวลจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับ และเบลารุสผู้มาเยือนครับก็จะมาในระบบ สาม ห้า สอง เช่นเดียวกันครับมาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่สุดท้ายคู่นี้ของผมเลยนะครับ สถานการณ์ต่างกันชัดเจนครับโดยเวลครับต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบครับส่วนเบลารุสหมดสิทธิ์แน่นอนครับ แรงจูงใจเวลสูงกว่าเยอะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นและคุณภาพนักเตะเจ้าถิ่นก็ข่มเยอะครับ หลังจากที่ไม่แพ้ใครมาห้าเกมขณะที่ผู้มาเยือนครับพ่ายกราวรูเจ็ดแมตช์ติดครับ ทรงนี้ไม่น่ามีปัญหาครับกับชัยชนะสำหรับเวลครับและทว่าจากความมุ่งมั่นครับผมคิดว่าซึ่งเบลารุสแทบจะไม่เหลือเลยครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะโดนเจ้าบ้านล่อเป้าครับ เชื่อว่าครับ เวลชนะแน่นอนครับคู่นี้คู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าถิ่นเวลครับสกอร์ที่คาดชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ